โอเคแหละครับที่ผ่านมาเราอาจจะใช้ชีวิตย้ำเปใช้ชีวิตลันลาใช้ชีวิตโดยประมาทก็ถือซะว่านั่นคือประสบการณ์ชีวิตก็มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับมันก็ไม่ต่างกับผมที่เมื่อก่อนก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละครับแต่ทีนี้สิ่งที่ผมอยากให้พวกเราทำให้พวกเราตัดเรื่องของอายุออกไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจว่าวันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่แต่สิ่งที่จะให้สนใจก็คือให้คุณลองกลับไปมองซิว่าในสมัยตอนที่คุณเริ่มทำงานเนี่ยเป้าหมายในชีวิตของคุณเป็นอย่างไรคุณอยากจะสร้างอนาคตที่สดใสคุณอยากจะมีบ้านมีรถคุณอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นอยากจะมีรายได้ที่มากนี่คือเป้าหมายที่คุณเคยคิดที่จะทำเมื่อในอดีตตอนที่คุณเริ่มที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวแต่ที่ผ่านมาคุณประมาทไปเลยทำให้โอกาสนี้มันหลุดลอยไปแต่วันนี้ผมอยากจะให้คุณกลับนั่ง time machine กลับไปดึงเอาสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณอยากทำกลับมาเริ่มทำวันนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง MANA SRICHAN นะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมนะครับที่ได้ให้ความกรุณาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN มาโดยตลอดนะครับผมจะพยายามทำคลิปที่ดีที่มีคุณค่าส่งมอบออกไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันอย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้นะครับมีท่านผู้ชมถามผมมานะครับบอกว่า คุณหมอจะแนะนำแบบไหนว่าในการที่เราจะสร้างอนาคตของเราเนี่ย ทำไมเราประสบความสำเร็จได้ยากเย็นเหลือเกิน และเราจะทำอย่างไร ให้ตัวเราเนี่ย มันพัฒนาให้เราสามารถที่จะไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้ ผมเชื่อว่าวันนี้หลายๆคนกำลังตั้งคำถามให้กับตัวเองนะครับ หลังจากที่ผมได้มีโอกาสได้ให้คำปรึกษากับ FC หลายๆท่านที่โทรมาปรึกษา ผมก็มองเห็นปัญหาของแต่ละคนนะครับ คือปัญหาของแต่ละคนเนี่ย โดยส่วนใหญ่ มันล้มเหลวกับการใช้ชีวิตมา เสร็จแล้วพอมาวันนี้วันที่เริ่มที่คิดได้วันที่เริ่มอยากสร้างอนาคตมันกลับเป็นช่วงของขาลงช่วงของวันเวลาที่มันโรยลา แต่ในช่วงเวลาที่ยังอายุน้อยๆช่วงที่กำลังหาเงินได้ช่วงที่กำลังแข็งแรง ส่วนใหญ่ก็ ใช้ชีวิตโดยประมาท นี่คือต้นสายปลายเหตุมันนะครับ แล้วเราจะทำอย่างไรล่ะ ที่มันจะทำให้เรานั้นมีโอกาสที่จะ กลับมายืนใหม่กลับมาประสบความสำเร็จในชีวิตได้ วันนี้นะครับ เราต้องย้อนกลับมามองที่ตัวเราเอง ตั้งคำถามกับตัวเองครับว่าวันนี้เราอยากประสบความสำเร็จกับชีวิตไหม ต่อให้เราอายุน้อยหรืออายุมากมันก็ไม่สำคัญครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตวันนี้เพื่ออะไร ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจตราบใดที่เรายังต้องต่อสู้และดิ้นรน มันก็คือสิ่งที่เราจะต้องสร้างอนาคตเราสร้างรายได้ สร้างสิ่งที่จะมาช่วยในการดำรงชีวิต แต่ถ้าวันนี้หลายๆคนไม่มีสิ่งที่จะคอยดูแลในวันที่เราอายุมากขึ้น ทรัพย์สินเงินทองไม่มีหน้าที่การงานไม่มีอาชีพที่จะสร้างรายได้ไม่มี เราจะไปทำมาหากินอะไรล่ะครับเราจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรล่ะครับนั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องตระหนัก สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังก็คือ วันนี้เราต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวเรา ถามว่าทำไมต้องสร้างคุณค่า หลายคนก็อาจจะมีคำถามกลับมาว่าคุณค่ามันคืออะไร ผมอยากจะถามท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราได้ยินข่าวสารมาเยอะแยะ ปิดโรงงานอุตสาหกรรม เลิกจ้างพนักงานปลดพนักงานออกแล้วทำไมมันถึงมีการปลดออกมีการเลิกจ้าง ก็เพราะมันเกิดปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจเกิดขึ้น แล้วการที่เขาจะปลดพนักงานออก เขามีเงื่อนไขเขามีเกณฑ์อย่างไร เขาก็คงจะไล่มาจากคนที่ให้ประโยชน์กับองค์กรน้อยที่สุด คนที่สร้างประโยชน์ให้กับองค์กรมากๆเขาก็คงจะไม่ปลดในทันทีหรอกครับ ก็คงจะต้องจ้างต่อ แต่สิ่งที่เขาจะปลดหรือให้ออกก่อนก็คือคนที่ไม่มีคุณค่าให้กับบริษัทถ้าพูดกันแบบง่ายๆนะครับ ถามว่าถ้าคนเราไม่มีค่านะเขาจะเอาเราไว้ไหมครับ ในเมื่อวันนี้เศรษฐกิจมันเป็นแบบนี้ มันก็ถึงย้อนกลับมาที่ผมบอกว่าวันนี้คุณต้องสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเอง การสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเอง มันสร้างยังไงบ้างครับ ก็ต้องกลับไปมองครับวันนี้ไม่ต้องสร้างอื่นไกลหรอกเป็นสามีและภรรยากันวันนี้สร้างคุณค่าอะไรให้แก่กันบ้างทำไมสามีภรรยาถึงมีการหย่าร้างทำไมถึงมีการเลิกลากัน แล้วก็ตามฆ่าตามหวงแหนตามชิงรักหักสวาทกัน ก็เพราะเรื่องของการที่ไม่มีคุณค่าในตัวเองนี่แหละครับเขาถึงเบื่อเขาถึงต้องหนีจากไปเพื่อให้มันหลุดพ้นจากเวรจากกรรมเนี่ยครับพูดภาษาแบบบ้านๆนะครับ ทีนี้มันชัดไหมครับกับการที่ผมบอกว่าคุณต้องสร้างคุณค่าในตัวคุณขึ้นมา ถามว่าถ้าเราเป็นคนที่มีคุณค่านะไม่มีใครไม่อยากได้เราหรอกครับไม่มีใครอยากเลิกจากเราหรอกครับบริษัทก็ไม่ได้อยากเลิกจ้างพนักงานที่มีค่าแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นลองกลับไปถามตัวเอง ถามตัวเองซิว่าวันนี้คุณมีคุณค่าอะไรบ้าง ให้กับสามีภรรยาให้กับครอบครัว ให้กับหน้าที่การงานให้กับบริษัทต่างๆถ้าวันนี้คุณยังไม่มีคุณค่าให้รีบเลยครับเพราะไม่เช่นนั้น เราจะอยู่ในภาวะของมีความเสี่ยง เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องมีการลดขนาดองค์กร เมื่อไหร่ก็ตามที่ต้องมีการปรับเปลี่ยนปฏิวัติในองค์กรเกิดขึ้น ถ้าเราไม่มีค่าอยู่เราก็อาจจะต้องเป็นกลุ่มหนึ่งที่อาจจะมีความเสี่ยงในการถูกให้ออกหรือเลิกจ้างนะครับ แล้วทีนี้การที่เราจะกลับมาสร้างอนาคตล่ะ ผมก็ได้มีโอกาสคุยกับ FC หลายๆท่าน FC โดยส่วนใหญ่นะครับวันนี้ที่มาวางแผนอนาคตคือคนที่อายุ 40 ไปแล้วโดยส่วนใหญ่ อยู่ในช่วงของวัยที่กำลังวางแผนที่จะหาทางลงให้กับชีวิตตัวเอง ผมก็ถามนะครับหลายๆคนว่าวันนี้กังวลไหมทุกคนกังวลครับ เพราะว่า งานก็กำลังที่จะเหลือน้อยลงแล้วเวลานะครับ รายได้ก็เริ่มที่จะลดลง พลังงานสุขภาพก็เริ่มที่จะโรยลา แต่รายจ่ายมันกลับไม่ได้ลดลงเลย รายจ่ายมันกลับเท่าเดิมและมีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นจากการที่ผมได้มีโอกาสคุยและแลกเปลี่ยน กับ FC หลายๆท่าน ผมรู้เลยครับว่าวันนี้หลายๆคนกังวล แล้วผมก็จะมาแนะนำว่าวิธีการที่ท่านจะคลายกังวลต้องทำอย่างไร โอเคแหละครับที่ผ่านมาเราอาจจะใช้ชีวิตย้ำเปใช้ชีวิตลันลาใช้ชีวิตโดยประมาท ก็ถือซะว่านั่นคือประสบการณ์ชีวิต ก็มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับมันก็ไม่ต่างกับผมที่เมื่อก่อนก็ใช้ชีวิตแบบนี้แหละครับ แต่ทีนี้สิ่งที่ผมอยากให้พวกเราทำให้พวกเราตัดเรื่องของอายุออกไปเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าวันนี้คุณจะอายุเท่าไหร่ แต่สิ่งที่จะให้สนใจก็คือให้คุณลองกลับไปมองซิว่าในสมัยตอนที่คุณเริ่มทำงานเนี่ย เป้าหมายในชีวิตของคุณเป็นอย่างไร คุณอยากจะสร้างอนาคตที่สดใสคุณอยากจะมีบ้านมีรถคุณอยากจะ มีครอบครัวที่อบอุ่นอยากจะมีรายได้ที่มาก นี่คือเป้าหมายที่คุณเคยคิดที่จะทำเมื่อในอดีตตอนที่คุณเริ่มที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว แต่ที่ผ่านมาคุณประมาทไปเลยทำให้โอกาสนี้มันหลุดลอยไป แต่วันนี้ผมอยากจะให้คุณกลับนั่ง time machine กลับไป ดึงเอาสิ่งที่คุณอยากได้สิ่งที่คุณอยากทำกลับมาเริ่มทำวันนี้ครับถึงแม้วันนี้คุณจะอายุ40 50 60 70 80อะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปสนใจอายุแต่ให้คุณเอาเป้าหมายที่คุณอยากทำเมื่อในอดีตมาเริ่มทำวันนี้ การเริ่มทำทำอย่างไรครับ คุณก็ต้องมองนะครับว่าประสบการณ์ของคุณที่คุณล้มเหลวเพราะอะไร การที่จะประสบความสำเร็จ คนสำเร็จต้องทำอย่างไร คุณลองมาตั้งโจทย์ มาตั้งเป้าหมาย มาตั้งวิธีการในการที่จะทำและลองเริ่มที่จะเดินหน้าทำถามว่าวันนี้เป้าหมายคุณจะมีโอกาสสำเร็จไหมสำเร็จหรือไม่สำเร็จไม่ต้องไปกังวลตรงนั้น แต่ผมอยากให้คุณเอาเป้าหมายที่คุณอยากทำและมาลองทำทำจากสิ่งที่มันถูกต้องทำจากสิ่งที่คุณเอาประสบการณ์ที่คุณผ่านมาในชีวิตแหละ มาเริ่มนับหนึ่ง วันนี้คุณจะสำเร็จสักกี่เปอร์เซ็นต์ ก็ขอให้มันเป็นการก่อร่างสร้างสิ่งที่มันถูกต้อง เพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังเพื่อให้ลูกหลานคุณได้สานต่อภารกิจคุณ แต่มันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้นะครับ ถ้าใครตั้งใจทำจริง ๆทำไมวันนี้ผมถึงพูดแบบนี้ เพราะผมคิดว่าวันนี้หลายๆ คนที่ประสบปัญหาชีวิต เพราะเรา ขาดการวางแผนที่ถูกต้องเราประมาท แต่มันจะเป็นการที่ดีถ้าเราได้เอาประสบการณ์ที่ล้มเหลวของเราวันนั้นน่ะ กลับมาเริ่มสร้างใหม่วันนี้ เราสร้างไปทีละนิดทีละนิด เพื่อที่จะได้ให้มันเป็นประสบการณ์ เป็นสิ่งที่เราจะได้บอกลูกหลานเราว่า อย่าทำแบบที่พ่อแม่เคยทำมา แต่จงเดินณขณะนี้เดินให้ถูกต้องถูกทิศถูกทาง เพราะการที่เราล้มมันก็คือสิ่งที่เรา เป็นบาดแผลในใจเรา แต่วันนี้มันจะดีขนาดไหน ถ้าเราได้ลองเอาสิ่งที่เราอยากทำและมาเริ่มทำในวันที่เราเริ่มเป็นผู้ใหญ่ ในวันที่เราเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ผมเชื่อว่านี่แหละคือสิ่งที่จะทำให้เราสามารถเดินไปข้างหน้าได้ ต่อให้วันนี้ภารกิจเราไม่เสร็จ เราก็สามารถที่จะส่งต่อไปถึงลูกหลานเราให้สานต่อภารกิจได้นะครับ วันนี้ผมขอฝากท่านผู้ชม ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง MANA SRICHAN ด้วยครับ วันนี้ผมขอสวัสดีครับ